สวัสดีครับ สวัสดีคนไทยทั้งประเทศนะครับ สวัสดีคนไทยที่อยู่ทุกๆแจโลก สวัสดีคนอีสานบ้านเฮาครับ สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาว และสวัสดีพี่น้องอยู่ทางโปรตุเกสและเยอรมนีและที่ขาดไม่ได้ สวัสดีผู้แสผู้สาวสู่ทุกคนครับ วันนี้ครับผมยืนอยู่ณริมแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำที่เป็นแหล่งรวมวัฒนธรรม แหล่งรวมมวลมนุษยชาติ แม่น้ำโขงครับ เริ่มไหลมาจากแผ่นดินจีน ไหลผ่านแนวสองฝั่งหลายๆประเทศ และมาบรรจบอยู่ที่ประเทศไทย สิ้นสุดที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี แม่น้ำโขงนี่คือสีปูนนะครับ เป็นแนวพรมแดนระหว่างไทยและประเทศลาว วันนี้ครับ ผมยืนอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารครับ แผ่นดินหนึ่งของประเทศไทย มื้อนี้ครับผมสิพาพี่น้องมาดูวิถีชุมชนวิถีของชาวบ้าน บางท่านอาจจะไม่เคยเห็น บางท่านอาจจะไม่เคยสัมผัส แต่ณเวลานี้จอนนี่มือปราบสายจ๊วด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 จะพาทุกท่านมาเบิงว่าเขาทำอะไรกัน เขาหากินแบบไหนกัน ว่าแม่น้ำโขงเวลากลางคืน เขาหาปลาด้วยวิธีไหน มาเบิงมาเบิงพี่น้อง มาเบิงมาเบิงปะตามผมไป ห้วยมาพอวงเราสิ นี่ครับพี่น้องวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับว่าสิไปหาปลามาพอวงเราซ้ำ จวดเนี่ยจ๊วด ของแท้นี่พี่น้องมุกดาหารครับ โดยผู้นำชุมชนไอ้หนุ่ยครับและไอ้น้องๆนะครับทีมงานครับ เดี๋ยวขออนุญาตผ่านวงเราไปก่อนไปหาปลาต่อกันขออนุญาตก็ได้เด้อ
เอาจวดจวดไป พี่น้องจวด
ครับผมตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงครับแม่น้ำสายสำคัญของแผ่นดินไทยนะครับอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารครับจังหวัดมุกดาหารครับเป็นจังหวัดที่สวยงามจังหวัดหนึ่งของแผ่นดินภาคอีสานครับห่างจากตัวเมืองหลวง800กว่ากิโลนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าอุบล734ว่ามุกดาหารห่างจากอุบลประมาณ100กว่ากิโลเมตรมุกดาหารครับเป็นจังหวัดที่สวยงามมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายคนมุกดาหารวัฒนธรรมสวยงามมีความจริงใจมิตรภาพที่ดีผมยืนอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงครับนั่นคือฝั่งพรมแดนประเทศลาวเมืองสะหวันนะเขตส่วนตรงนี้คือตัวจังหวัดมุกดาหารวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมมาสัมผัสกับวิถีชุมชนการหากินยามค่ำคืนณแผ่นดินมุกดาหารริมแม่น้ำโขงหากินโดยวิธีไหนใช้รูปแบบอะไรนะฮะวันนี้ผมจะมาเป็นแค่ผู้ช่วยในการหาปลาผมขอแนะนำนะครับวันนี้เรามีพี่ชายคนหนึ่งนะฮะที่มีความรู้ความชำนาญในการหาปลายามค่ำคืนของริมแม่น้ำโขงขออนุญาตทุกท่านมาทำความรู้จักกับพี่เอกครับ นี่ครับพี่เอกครับนี่ครับไอ้ไส้อยู่จังหวัดมุกดาหารมื้อนี้เพิ่นสิมาหาปลาพี่ครับขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสานนะครับเนาะ ปลาย่างมันขึ้นนี่มันเป็นปลายังไง
ก็จะเป็นปลาขาวปลาย่อนแน่
ปลาขาวปลาย่อนปลาขาวปลายอนนี่ครับคืออุปกรณ์ในการหาปลานะฮะ แหเจ๊งอยู่ครับ
ซ้ำก้นกอกยานะครับ
อ๋อก้นกอกยาเนาะ
อ๋อ
ละไออ๋อคือปลาหน่อยๆเนาะ
ครับผม
ไอ
โอ้ยไอ้จะบอกแล้วไอ้จวดก็ครับไอ้จวดครับ
โอ้ยวงเราว่ากันบ่ดิว่ากันวงเราว่ากัน
แม่ครับ
โอ้ขอบคุณหลายน้องลาขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
อ้าวพวกไอ้มาอย่างนี้ครับ
อันนี้ก็ละ
มาอย่างนี้ครับ
โอ้ถ่ายหนังอยู่โอ้ยถ่าย
โอ้ยจวดครับผมขอจวดน้ำเลยครับ
จวด
ผมก็จวดน้ำครับจวดครับจวดครับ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 
ได้ไอ้ไทยอันนี้คนเด้อเนาะเดี๋ยวไอ้พี่จวด
ครับจวดน้ำกันครับ
เอา หน่อย
เอาเก็บไปนั่นนี่
ผมบอกหัวใจตรงนั้นอ๋อปลาเนี่ยนี่คือแหที่การในการหาปลาหน่อยเนาะเป็นปลาหน่อยเนาะ มื้อนี้ไอ้สีผ้าไปนี่คือริม แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงครับ
โอ้ทีมงานสายจวดไร เอามาของกล้องเขาพี่น้อง
เอาไอ้มาเขามา
มา
สียางเซ่มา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 ครับมาเขาแล้วกัน
ครับพี่น้องสายจวดครับ
ไอ้ไส้ไอ้ไส้ครับไอ้ไส้
ของแท้เลยดิ
จวดจวด
ของแท้เลย ถึงมาแล้วถึงมาแล้ว อ่ะโอเคครับเดี๋ยวจะให้พี่เอกนะครับพี่เอกพาไปดูวิธีการหาปลานะฮะว่าปลาจะเป็นปลาแบบไหนอย่างไรนะฮะไปเดี๋ยวผมพาไปดู ใช่ครับนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนของ มุกดาหารเฮาแม่นบ่
ครับผม
อ๋อไอ้ฟังทางบุญคือเมืองยังไง
เล่าครับ
แขวง
แขวง
สะหวันนะเขตเนาะอ๋อก็คือปลานี่เป็นปลาที่ เอาธรรมชาติของมันมันสิมาหากินยามมื้อคืน
ก็ ธรรมชาติแหละครับเพราะปลาขาวผมเอาแหตัวนี้มา
บ่แล้วละน้ำมันลึกอยู่แม่นบ่โอ้
จะเลือกอยู่ครับ
เอาแล้วที่นี่เฮาสิได้ว่านเนี่ยมันจะสิได้ในเมือง
ตอนนี้ผมจะไปวานในฟัง
อ๋อพวกปลาพวกนี้มันจะมาหากินน้ำฟัง
ครับผม
หากินพืชดีกว่า
แม่นครับ
อ๋อ แล้วปลาพวกนี้ธรรมชาติปกติทั่วไปนี่ เกษตรกร พวกประมงพวกพี่น้องบ้านเฮาเวลาหานี่เฮานอกจากมาเก็บกินอาหารนี่ราคาพวกนี้มันพอขายได้เนี่ยบ่
ก็ขายได้ครับ
ปลาพวกนี้มันบ่
ครับผม
อ๋อที่แนะนำสิพาเบิ่งหม่องไหนแถวนี้บ่
ครับเดี๋ยวตรงไปนี่ไปจังน้อยแหละผมจะพาลงบันได
บันไดเนาะ
ครับผม
มันเป็นตลิ่งได้ไหม
นาวัดครับ
เป็นริมแม่น้ำโขง
ครับผม
แถวตรงนี้มันลึกไว้
กับบ่เลิกครับ
บ่เลิกมันบ่
บ่เลิก
โอเคเดี๋ยวพาผมไปเบิ่งได้เด้อ
โอเค
ผมอยากเห็นคือกันครับบ่เคยเห็นครับ บรรยากาศน้ำโขงได้เนาะสุดยอดเลยวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา วิถีความเป็นอยู่ของคนอีสานบ้านเฮาที่มีมาตั้งแต่โบราณนี่คือแม่น้ำโขงเป็นไว้
ครับผม
สุดยอดเลยปลานี่คือปลาย่อนปลาขาว นี่แหจักนิ้วหน่อย แหนิ้ว
ซ้ำก้น ยาสูบนี่แหละครับ
ขอบคุณยาสูบเนาะ
แหก้อยแหยังนี่แหละครับ
เอาโชว์ให้พี่น้องเขาเบิ่งได้
ได้เนาะ เด้อพี่น้องเด้อ จวด
จวด
ถ้ามันได้ก็คือได้
ว้าวเอ้าบ่มีเชือกไว้
บ่มีครับ
อ๋อเขาต้องลงไปเอาบ่
ครับผม
อุ้ย อ๋อมันคือบ่มัดเชือกไว้ อ๋อแต่น้ำบ่เลิกแม่นบ่ครับ
ปลาขาวหน่อยเนาะปลาหน่อยเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับคือวัฒนธรรมครับความเป็นอยู่ของชาวอีสานมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายพี่น้องที่อยู่ตามริมแม่น้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำโขงแม่น้ำชีแม่น้ำมูลหรือแม่น้ำตามสายหลักสายรองในแผ่นดินอีสานนะครับความเป็นอยู่วิธีการหากินนะฮะกลางค่ำกลางคืนนะฮะปลาเล็กจะธรรมชาติของปลาเล็กจะมาหากินตามริมฝั่งเพื่อจะมากินสารอาหารสารธัญพืชนะฮะเป็นปลาตัวเล็กๆปลาแม่น้ำโขงครับเรียกว่าปลาขาวปลาย่อนบ้านเฮานะครับเนาะนี่ครับพี่เอกครับกำลังลงไปหาปลานะฮะเดี๋ยวทุกท่านรอรับชมนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็อากาศเย็นๆสบายณริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหารครับ ฝากพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารนะฮะ และพี่น้องชาวภาคอีสานนะฮะติดตามและเป็นกำลังใจกดติดตาม Subscribe ช่องจอนนี่มือปราบอินดี้ด้วยนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะฮะ นี่ครับ หลังจากที่หว่านแหลงไปหว่านลงไปโดยไม่ใช้เชือกนะครับ นะฮะ กำลังเอาแหขึ้นมานะฮะ เทคเดียวนะครับรอบนี้เทคเดียวนะฮะได้ไม่ได้เรื่องหนึ่ง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตัวหนึ่ง นี่ฮะปลานะฮะ นี่คือปลาอย่างไง
ปลาขาวครับ
นี่ครับกล้องมาดูใกล้ๆฮะ นี่คือปลาขาวนะครับเนาะนี่คือปลาขาวของแม่น้ำโขงนะครับปลาพวกนี้เอาไปเมนูอาหารประเภทไหนพี่ทอดไหมวะ
ทอด
ทอดหมกเนาะปลาขาว อู้นี่ฮะนี่ครับ เราถ่ายแค่เทคเดียวเพื่อให้ทุกท่านได้สัมผัสวิถีความเป็นอยู่แบบจริงๆนะฮะนี่ครับเฮ้ยนี่ปลายังไง
ปลาย่อนครับ
โอ้ได้ทั้งสองปลานี่คือปลายอนครับมันจะเป็นปลาเนื้ออ่อนหน่อยเนาะ
ครับผม
ปลายอนนะครับ นี่ฮะ ความเป็นอยู่ของชาวอีสานครับกับวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับของชาวจังหวัดมุกดาหาร หรือจะเป็นชาวพี่น้องภาคอีสานที่อยู่ริมแม่น้ำโขง วันนี้ต้องขอบคุณทางพี่เอกนะครับ นี่ปลายังไงแนะนำเนี่ยแนะนำเนี่ย
อันนี้ปลา
ปลายอนสายจ๊วด
ปลาขาวน้อย
ปลาขาวน้อย
ครับผม
ของแท้ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารครับ ไม่ได้ไกลมากมายหากใจเรามีให้กัน วัฒนธรรมที่สวยงามแผ่นดินที่สวยงาม ชาวมุกดาหาร มีน้ำใจรอยยิ้มที่สวยงาม คนอีสานหมอมวลยิ้มหวานครับ มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารครับ แผ่นดินที่สวยงามครับ มาเที่ยวชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ผมและพี่เอกวันนี้ครับขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขครับ ทีมงานสายจ๊วดเด้อฝากกด subscribe กดติดตามช่องจอนนี่มือปราบไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ จวดได้จวดเนี่ย
จวด
<laughs> คนที่เขา ทิมเอาไป